ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Auto Review Hub ศูนย์รวมของคนรักรถที่ชื่นชอบการค้นพบเทคโนโลยี และสมรรถนะใหม่ๆ ในโลกยานยนต์ ก่อนจะเริ่มรีวิววันนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง Auto Review Hub และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปรีวิวใหม่ๆ ของเราวันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับ Toyota Fortuner SUV 2026 รุ่นใหม่ล่าสุดที่มาพร้อมความแข็งแกร่ง สง่างามและเทคโนโลยีล้ำสมัยยิ่งกว่าเดิม Toyota ยังคงรักษาชื่อเสียง ด้านความทนทานและความน่าเชื่อถือได้อย่างยอดเยี่ยม และในรุ่นใหม่นี้ Fortuner ได้ยกระดับมาตรฐานของ SUV อย่างแท้จริง Toyota Fortuner 2026 มาพร้อมดีไซน์ภายนอกที่ดูโดดเด่น และทรงพลังมากขึ้นไฟหน้าเลดดีไซน์คมชัดกระจังหน้าขนาดใหญ่แบบใหม่ และเส้นสายตัวถังที่ดุดัน ช่วยให้รถดูสง่างามบนทุกเส้นทางล้ออัลลอยลายใหม่ และไฟท้ายเลดทรงเพรียวยาวเพิ่มความหรูหราให้ตัวรถมากยิ่งขึ้น Toyota ยังได้ออกแบบตัวถังให้มีความลื่นไหลตามหลักอากาศพลศาสตร์ ช่วยเพิ่มทั้งสมรรถนะและประหยัดน้ำมันในขณะที่ระยะความสูงจากพื้นยังคงยอดเยี่ยมเหมาะกับการลุยทุกสภาพถนน ด้านขุมพลัง Fortuner 2026 มาพร้อม 2 ตัวเลือกเครื่องยนต์ รุ่นแรกคือเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์ 2.8 ลิตร ที่ให้แรงบิดสูง และประหยัดน้ำมันมากขึ้น เหมาะสำหรับการขับทางไกล และการลุยออฟโรด ส่วนอีกรุ่นคือเครื่องยนต์เบนซิน 2.7 ลิตร ที่ตอบสนองได้ดีในการขับขี่ในเมืองทั้งสองรุ่นมาพร้อมระบบเกียร์อัตโนมัติ หรือเกียร์ธรรมดา 6 สปีดตามความต้องการของผู้ขับขี่ และยังติดตั้งระบบขับเคลื่อน 4 ล้อพร้อมโหมดควบคุมสภาพพื้นผิวทำให้ขับผ่านโคลนทรายหรือหินได้อย่างมั่นใจ ภายในห้องโดยสาร Toyota Fortuner 2026 ได้รับการออกแบบให้หรูหรา และเต็มไปด้วยเทคโนโลยีล้ำยุคเบาะหนังคุณภาพสูง พร้อมวัสดุสัมผัสนุ่ม และไฟตกแต่งภายในช่วยเพิ่มบรรยากาศหรูหราหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายมาพร้อมหน้าจอผู้ขับดิจิทัล ที่ให้ข้อมูลแบบเรียลไทม์ระบบกันเสียงรบกวน ได้รับการปรับปรุงให้ห้องโดยสารเงียบขึ้น ส่วนระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense ก็อัดแน่น ทั้งระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติเตือนออกนอกเลนระบบเตือนการชนด้านหน้า และตรวจจับจุดบอด ในด้านความสะดวกสบาย Fortuner รุ่นใหม่ นี้มีพื้นที่กว้างขวางทั้ง 3 แถวที่ชาร์จ USB-C หลายจุด และประตูท้ายเปิดปิดอัตโนมัติแบบแฮนด์ฟรีเหมาะสำหรับครอบครัวที่ต้องการทั้งความสะดวก และความมั่นใจในการเดินทางระบบกันสะเทือนยังถูกปรับใหม่ ให้ขับนุ่มนวลและมั่นคงยิ่งขึ้น โดยรวมแล้ว Toyota Fortuner SUV 2026 คือการผสมผสานระหว่างความหรูหราความทนทาน และเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย เป็น SUV ที่ตอบโจทย์ทั้งสายลุย และสายครอบครัวได้อย่างลงตัวอย่าลืมกดไลค์แชร์และคอมเมนต์บอกความคิดเห็นของคุณเกี่ยวกับ Fortuner รุ่นใหม่นี้ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่อง Auto Review Hub เพื่อรับชมรีวิวรถรุ่นใหม่ๆ และข่าวสารล่าสุด ในวงการยานยนต์ก่อนใคร